สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการตามหาความจริงกับผมสุทินบัวตูมทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่มทางรายทางสถานีโทรทัศน์ INTV และ ที วี ดี ท่านผู้ชมครับ มีปัญหาเยอะแยะไปหมดปัจจุบันที่คนเขาผู้ท่านผู้ชมเนี่ย ติดตามชมรายการตามหาความจริงแล้วก็ส่งทั้งเมลส่งทั้งโทรศัพท์เข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องปัญหากฎหมายที่เขาไม่รู้วันนี้เราจะเบรกแรกเราจะสนทนาเกี่ยวกับเรื่อง รู้กฎหมายได้ประโยชน์นะครับวันนี้เราก็เช่นเดิมเราจะมาพบกับคุณสงกรานต์อัจฉริทรัพย์นั่นเป็นประธานเครือข่าย การต่อต้านบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับผมสวัสดีครับคุณสงกรานต์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสงกรานต์ครับวันนี้เรามาคุยแบบสบายๆเบรกแรกนะครับ
ครับ
คืองี้มีหลายคนเยอะแยะไปหมดมายกตัวอย่างง่ายๆนะอย่างแล้วจดหมายที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้
ครับ
นะครับอย่างเช่นที่ร้องทุกข์มากคือไปแจ้งความตำรวจแล้วเนี่ยตำรวจไม่รับแจ้งความ
ครับ
นะครับแล้วก็บางทีสร้างหลักฐานเท็จ
ครับ
นะครับสิ่งเหล่านี้อย่างเช่นไม่รับแจ้งความเนี่ย คุณสงกรานต์ว่าผิดกฎหมายข้อไหนตำรวจ
จริงๆแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนนะครับมีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการรับคำร้องทุกข์ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอยู่แล้วฉะนั้นแล้วเมื่อประชาชนท่านใดนะครับไปร้องทุกข์แล้วพนักงานสอบสวนท่านนั้นปฏิเสธ ท่านมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
มาตราอะไรครับ
หนึ่งห้าเจ็ดครับโทษหนักนะครับ
อ๋ออ๋อ
เคยมีคดีตัวอย่างซึ่งร้องมาทางรายการ
ครับ
นะครับบอกว่าไปพบพนักงานสอบสวน โรงพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรี นะครับก็ปรากฏเป็นข่าวทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอยู่หลายหลายฉบับ
อ๋อ
นะครับก็คือเขาไปแจ้งความว่า มีหญิง
อืม
ลักษณะคล้ายชายหนึ่งคน
อืม
กับพวกบุกเข้าไปในบ้าน ไปฉกเอามือถือ ภาษากฎหมายเรียกว่า วิ่งราวทรัพย์เนื่องจากว่าฉกฉวยเอาซึ่งหน้า
วิ่งเหรอ
และออกไป
อืม ครับ
แล้วแม่ค้าผู้นี้ซึ่งเป็นแม่ค้าขายผักที่ตลาดท่ายาง ไปพบพนักงานสอบสวนครับ พนักงานสอบสวนบอกว่า แจ้งไม่ได้
เพราะอะไรครับน่ะ
เขาบอกว่าไม่เข้าข่ายความผิดเพราะว่าบุคคลที่บุกเข้าไปในบ้านนั้นไปเอามือถือเป็นพยานหลักฐานในคดีอาญา
อืม
จะอย่างไรก็ตามนะครับผมมีความเห็นว่าในเรื่องนี้หลักฐานชัดเจนว่า เมื่อผู้เสียหายไปกล่าวอ้างว่าบุคคลหนึ่งบุคคลใดกระทำความผิดทางอาญา
อืม
ท่านในฐานะเป็นพนักงานสอบสวน ท่านต้องคำร้องทุกข์ก่อนครับ รับคำร้องทุกข์รับไว้ก่อนครับ
ร้องทุกข์ต้องรับไปก่อน จะดำเนินคดีหรือไม่ดำเนินคดีอยู่ที่
ดุลพินิจของท่าน
ดุลพินิจ
ตามพยานหลักฐาน
อืม
ไม่มีกฎหมายฉบับใดครับที่จะให้อำนาจพนักงานสอบสวนไปพิพากษาและตัดสิน
ครับ
กับผู้ที่มีมาแจ้งความก่อน
อืม
ท่านต้องรับคำร้องทุกข์ก่อนนะครับในเบื้องต้นท่านจะปฏิเสธไม่ได้เลย นะครับกระทั่งแม่ค้าตลาดสดผู้นี้ได้มาร้องทุกข์ ก็ปรากฏเป็นข่าวทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐติดต่อกันหลายฉบับ
อืม
เรื่องนี้นะครับต้องกราบเรียนทาง
ครับ
ท่านผู้อำนวยการนะครับว่าทางจเรตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีให้ความสนใจเป็นอย่างมากครับ
อืม
รายการตามหาความจริง
ครับ
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้ฮะมักเกิดขึ้น ถ้าชาวบ้านทั่วไปรู้ว่า ตำรวจเนี่ย <coughs> ไม่รับแจ้งความก็นึกว่า ตัดสินพิพากษาเสร็จแล้ว หารู้ไหมว่าเมื่อเขาไปพบท่านไปแจ้งความ ท่านไม่รับคำร้องทุกข์ เข้ามาร้องกองปราบปรามครับ
อืมอืม
พนักงานสอบสวนกองปราบปรามเมื่อรับทราบจากผู้เสียหายรายนี้แล้ว รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วครับ
อ๋อ
แต่ทางผู้เสียหายรายนี้ก็ยังใช้สิทธิ์ทางศาลก็ฟ้องดำเนินคดีกับผู้ที่บุกรุกกับพวกฐานบุกรุกวิ่งราวทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์
อืม อืม
ศาลจังหวัดเพชรบุรีรับคำฟ้องไว้แล้วครับ
รับคำฟ้องใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออันนี้คือกรณีตัวอย่างเลย
คือคือตัวอย่างครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ที่ตำรวจครั้งแรกไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับครับบอกว่าไม่เข้าข่ายความผิด
อืม
ผมเรียนกฎหมายมาตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโท
ถ้าเกิดท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยอยากจะ
ครับ
ถามว่าโรงพักไหนเนี่ยสามารถบอกได้
บอกได้มีตัวตนหลักฐานพยานหลักฐานครบถ้วนครับ
อืม
เพราะว่าท่านไม่มีอำนาจท่านไปพิพากษาว่าไม่ผิดและกฎหมายที่เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าผมเรียนมา <coughs> ไม่ว่าจะเป็นปตรีปโท
ครับ
ไม่เคยให้อำนาจบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดเข้าไปในเคหสถาน
อืม
หรืออสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นโดยชอบด้วยกฎหมายได้
อืม
เว้นแต่มีหมายศาลคือหมายค้น แต่ท่านไม่บอกว่าไม่ผิด
คือตัดสินใจเลย
ตัดสินใจพิพากษาเสร็จเลยครับเบ็ดเสร็จ
อ๋อ
เรื่องแบบนี้ครับต้องฝากไว้ยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่าน
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว
อดุลแสงสิงแก้วนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรเพชรบุรี
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ครับ
ถ้าสอบถามยังทางรายการได้ครับว่า
อืม
นายตำรวจพนักงานสอบสวนผู้นี้เป็นผู้ใด
อืม
เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางแต่บังเอิญแม่ค้าผู้นี้ครับท่านผู้ดำเนินการครับท่านเป็นนักต่อสู้
อืม
มีผู้มาให้กำลังใจมากมายแม้กระทั่งนักการเมืองในท้องถิ่นนักการเมือง ระดับจังหวัด
อืม
ก็มา แจ้งมาประสานมา
เอ๊ะถ้าเกิดไม่เป็นข่าวเนี่ยเขาจะมาให้กำลังใจไหมฮะไม่มีข่าวเงียบเงียบเงียบ
เอ่อถ้าไม่เป็นข่าวส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำว่า
ก็จะลำบาก
ดูรายการตามความจริงก็มาร้องทางรายการเนี่ยครับเราต้องเข้าไปช่วยเหลือ
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วฝากไว้เลยว่าเมื่อท่านประสบเหตุการณ์เช่นนี้นะครับหากพนักงานสอบสวนคนใดนะครับไม่รับคำร้องทุกข์ ท่านมาที่กองปราบปรามครับ
ครับ
กองปราบปรามเนี่ยมีอำนาจ
เป็นที่พึ่งหวังเป็นที่พึ่งหวังจริงๆเลย
พึ่งหวังของประชาชนนี่ครับมีอำนาจสืบสวนสอบสวนทั่วราชอาณาจักร
ครับ
นะครับโดยท่านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ
ครับ
โดยกำกับของท่านพลตำรวจโทพงศพัฒน์ฉายพันธ์ นะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมที่จะช่วยเหลือและคลายทุกข์ให้กับท่านครับ
เป็นที่พึ่งหวังของประชาชนได้อย่างแท้จริง
ถูกต้องครับท่านครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อตำรวจไม่รับแจ้งความร้องทุกข์นะท่านผิดมหันต์นะครับขณะนี้ไม่ว่าเป็นปปชคดี
อืม อืม
ผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาคดีปปตำรวจให้ความสนใจในคดีนี้เป็นอย่างมากครับ
คืองี้อีกอันหนึ่งจากจังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่า เขาเนี่ยไปอยากจะไปร้องทุกข์กับตำรวจแล้วตอนนี้ตำรวจไม่รับแจ้งความ
ครับ
เพราะไปร้องทุกข์กับตำรวจเปรียบเสมือนเปรียบเสมือน
ครับ
พายเรือในอ่างหรือ
ครับ
สั่งให้สามีสอบภรรยา
ครับ
สามีพ่อสอบลูกเพื่อเอาความผิด
ครับ ครับ
มองยังไงครับเขาพูดอย่างนี้มา
คือคำพูดนี้มันสะท้อนใจ
มันสะเทือนใจเขาเขาพูดมานะก็พูดมา
ครับแล้วก็ ครับครับเพราะว่ามันสะท้อนใจฉะนั้นแล้วผมว่ายุคนี้ยุคท่านอดุลแสงสิงแก้วเนี่ย
เป็นยุคใหม่
ยุคใหม่ครับผมเชื่อว่าเมื่อพนักงานสอบสวนท่านนี้ ท่านขี้เกียจรับคำร้องทุกข์ผมว่าท่านเปลี่ยนหน้าที่เถอะครับ
อืม
เอาคนที่มีความตั้งใจในการทำงานท่านอยู่ชายแดนมาเอามาเปลี่ยน เอาคนพวกนี้เอามาอยู่ฝ่ายธุรการ
อืม
เอาฝ่ายธุรการที่เขามีความรู้ความสามารถในด้านการสืบสวนสอบสวนจบนิติศาสตร์มามาแทน วิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุดครับ และอีกประการหนึ่งอยากจะฝากว่าผู้ใดนะครับไม่รับความเป็นธรรมหรือไปแจ้งความแล้วพนักงานสอบสวนปฏิเสธการร้องทุกข์ ท่านมาร้องผ่านทางรายการได้เราจะพาท่านไปร้องทุกข์ที่กองปราบปราม
หรือเจรตำรวจแห่งชาติ
จเรตำรวจแห่งชาติโดยท่านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านเอาจริงเรื่องนี้ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับนอกจากผิดตามประมวลกฎหมายอาญาแล้วท่านผิดวินัยอย่างร้ายแรงด้วยครับ
ครับมีอันหนึ่งที่จังหวัดชลบุรีเขาบอกว่าเขาเป็นนายกอบตนะครับแล้วก็กระถูก ตำรวจออกหมายค้นค้นแล้วก็ไม่เจออะไรแต่ตำรวจคนนี้ก็ไป
ครับ
ผูกพันกับนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม
ครับ
แล้วไม่เจออะไรอันนี้มีความผิดไหมครับ
เอ่อถ้ามีพยานหลักฐานเชื่อได้ว่า
อืม
พนักงานสอบสวนหรือนายตำรวจท่านนี้
อืม
ไปพัวพันการเมืองท่านรวบรวมพยานหลักฐานเลยครับ แล้วร้องมา ร้องมาทางรายการนี้ก็ได้ครับ
ครับ
และในผมเนี่ยจะเป็นสื่อกลางในการให้ความเป็นธรรมกับท่าน นะครับว่าเป็นการกลั่นแกล้งเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองหรือไม่
ครับ
เพราะฉะนั้นนายตำรวจแบบนี้ต้องหมดไปให้ได้ครับต้องช่วยกันครับ
กรณีเป็นข่าวใหญ่มากเลยช่องสามข่าวสามมิติกำลังติดตามอยู่ช่องสามเกี่ยวกับเรื่องสามีภรรยาที่ไปเก็บเห็ดเก็บของป่าในป่าแล้วก็ถูกศาลจำคุก
ครับ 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 ครับ
รู้สึกจะสามสิบปี
ครับ
โดยที่สองสามีภรรยาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่า ทางฝ่ายตำรวจก็ทำอะไรบ้าง
ครับ
ก็เซ็นอย่างเดียวเข้าหูตึงด้วยพูดอะไรก็ครับครับเซ็นอย่างเดียว
ครับ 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 ครับ
จนไปสู่การตัดสินทั้งทั้งที่
ครับ
แหมผมก็เคารพนะฮะแต่ว่า
ครับ
มันเจ็บปวด
ครับ
คือผมผมยังจำคำของท่าน ศาสตราจารย์วิชามหาคุณปปชเขาพูดกับผมบอกว่า
ครับ ครับ
เอาคนผิดล้านคนติดคุกไม่เท่ากับเอาคนบริสุทธิ์ติดคุกคนเดียว
ครับ
มันสะเทือนใจผม
ครับ
ซึ่งผมบอกตรงว่ามันสะเทือนใจสำหรับคนที่เป็นแพะ
ครับ
ที่เป็นเป็นคนที่ไม่ผิดและไปติดคุกจำคุกมันเจ็บใจ
ครับ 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 ครับ
อันนี้เป็นอุดมการณ์ของรายการตามหาความจริงที่เราทำไม่ได้หวังธุรกิจไม่มีรายได้รายใดๆทั้งสิ้นแต่จะทำเพื่อจะลงถึงความยุติธรรมความ
ครับ ครับ
ถูกต้องโดยเฉพาะพวกแพะทั้งหลาย
ครับ
เอามาออกรายการเราจะช่วยอย่างเต็มที่ประสานนะครับถือว่าเป็นบุญอย่างมหาศาลในการ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
สานเจตนารมณ์ของพระองค์เจ้าระพีพัฒนศักดิ์ซึ่งเป็นบิดาของกฎหมายไทยนะครับนิดหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องเนี่ยกรณีของทูตต่างๆเขาก็ผมก็มีพวกเยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเขาบอกว่าเอ๊ะคุณสุทินกรณีของนักกีฬาปืนทีมทีมชาติไทย
ครับ
ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมากมายคุณจักริด
ครับ
หรือคุณเอ็กซ์เนี่ยนะฮะที่ถูกยิงเสียชีวิต
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เขาบอกว่าจะจับมือปืนได้ไหมมันมาจากอะไรผมก็ไม่สามารถวิเคราะห์ได้
ครับ ครับ
นะเขาบอกว่าเมืองไทยมีเงินแล้ว ซื้อชีวิตคนได้ไหมไปจ้างยิงมันไม่ง่ายจังเลย
อ๋อครับ
เอามาเพราะอะไรมองอย่างไงครับเนี่ยเขาพูดมาอย่างนี้
เรื่องนี้มัน มันสะท้อนมากครับก็ต้องฝากไปยังท่านพลตำรวจโทคำนวณวิทย์ทุกวาจา
ครับ
หรือพี่แจ๊ดซึ่งผมให้ความเคารพเป็นอย่างดีนะครับว่าเรื่องนี้ ต้อง โชว์ผลงานจับตัวผู้ร้ายผู้กระทำความผิดทั้งผู้ใช้ผู้จ้างวานให้ได้โดยเร็วนะครับ
ส่วนใหญ่ที่ผู้บงการจะไม่จับไม่ได้สักทีเพราะอะไรที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือที่ผ่านมาหนึ่งอาจจะมีการตัดตอน ตัดตอนเรื่องของการจ้างวาน
อืม ครับ
นะครับคือไม่ให้สาวถึง นะครับแล้วก็ทราบว่าขณะนี้ทางกองปราบปรามก็เข้าร่วมการ
อืม
สอบสวนในครั้งนี้ตอนนี้ต้องต้องขอเรียนทางท่านผู้อำนวยการและท่านผู้ชมนะครับว่าครั้งนี้คดีงวดเข้ามาแล้วครับ
อ๋อครับ
อีกไม่นานผมเชื่อเหลือเกินครับว่าไม่นานเกินสิ้นเดือนนี้
ครับ
คงจะมีข่าวดี
อืม
เพราะว่าตอนนี้มันหลักฐานเรื่องภาพวงจรวงจรปิดและการสอบสวนสอบสวนเนี่ยมันแคบ
อืม
ลงมาเยอะแล้ว
อืม
นะครับหรือในทางกลับกันถ้าท่านใดที่ทราบเบาะแส เกี่ยวข้อมูลกับเรื่องของกรณีฆาตกรรม คุณจักริดพานิชพาติกรรมนะครับและคุณเอ็กซ์เนี่ยนะครับก็
ครับ
สามารถแจ้งข้อมูลมายังทางรายการได้นะครับ
รายการ ครับ
ผมจะเป็นสื่อกลางแล้วก็ประสานงานไปยังทางท่านผบชนให้แล้วก็ทางกองปราบปรามให้เพราะบางทีการประสานงานกับตำรวจโดยตรง
ครับ
เขาอาจจะเกรงกลัวว่าเอ๊ะ
เกรงกลัว
จะเข้าหาตำรวจรั่วแล้วก็การประสานงานจะเหมือนกับประชาชนภาคประชาชนด้วยกัน
ข้อมูลจะรั่ว อืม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 
อย่างที่แล้วอย่างเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่เราสามารถ นำข้อมูลต่างๆในเรื่องของคดีเนนคำเนี่ยไปสู่สาธารณชนได้เพราะว่าความไว้วางใจ เพราะขณะนี้มีสมาชิกทั้งหมด
อืม
สี่พันเจ็ดร้อย กว่าคนครับ
ของสมาชิกของเครือข่ายของคุณสงกรานต์
เครือข่ายนะครับ ใช่ครับ
โอ้ดีมากเลยครับ
ก็คือทั่วประเทศนะครับเขาจะแจ้งเบาะแสมา
เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์
ฉะนั้นแล้วผมฝากทางทางผู้ชมรายการตามหาความจริงทุกท่านนะครับถ้าท่านมีข้อมูลเบาะแสเกี่ยวกับเรื่องคนร้ายก็ดีผู้ใช้ผู้จ้างวานก็ดีหรือพยานหลักฐานใดๆดีนะครับแจ้งมาก็ได้ครับเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการประสานงานไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลและกองปราบปรามให้ครับ
อ่าอีกอันหนึงเป็นคำถามสุดท้ายที่เขาถามมาเขาบอกว่าคดีเมืองไทยเนี่ยหมิ่นประมาทคนดี
ครับ
คนที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองทำดีมาตลอดทั้งชีวิต
ครับ
พอพอไปนั่นปุ๊บไปทำไม่ดีไม่ใช่ไม่ดีก็คือถูกคนชั่วเนี่ย
ครับ ครับ
สาดโคลน
ครับ
พอเข้าฟ้องสู่การฟ้องศาลหมิ่นประมาท
ครับ
ศาลตัดสินมาส่วนใหญ่คนพวกนี้ไม่เคยติดคุก
อ๋อครับ
ก็ทำส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับนักการเมืองที่ชอบชอบสาดโคลนคนที่คนดีๆให้เสียหาย
อ๋อครับ ครับ
อย่างนี้มองยังไงเนี่ย
คือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการที่เราอาจจะต้องมีการสังคายนา
ครับ
กันในเรื่องของเอ่อการลงโทษผู้กระทำความผิดทางอาญาเรื่องของหมิ่นประมาท
ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะกราบเรียนในเรื่องของผู้เสียหายทุกรายนะครับ
อืมอืม
กรณีท่านแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนก็ดีหรือท่านใช้สิทธิ์ฟ้องต่อศาลก็ดี ท่านควรจะฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งด้วย
อืมอืม
ถามว่าทำไมหนึ่งในเรื่องของทางแพ่งนั้นท่านสามารถบังคับให้คู่กรณีของท่านนั้นลงโฆษณาขอขมาท่านในหนังสือพิมพ์ได้
อืมอืม
แล้วก็เรียกค่าเสียหายในส่วนที่ท่านได้เสียหายไป
โอเค
ยิ่งถ้าท่านมีฐานะทางสังคมมากท่านก็เรียกของท่าน
โอเคเยี่ยมเลยนี่เป็นประโยชน์
นี่วิธีวิธีแก้ไขอย่างดีที่สุดครับ
อย่างดีที่สุดเอางี้เดี๋ยวเราจะมาเจอในของคนที่เหมือนเปรียบเสมือนแพะนะครับบอกว่าแพะจริงๆในเพื่อเบรกที่สองที่สามแพะจริงๆผมดูแล้วพฤติกรรมต่างๆของเขาเรียกพฤติการตีไก่ของตำรวจจริงหรือไม่นั้นจะมาเจอที่เบรกที่สองที่สามเพราะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
สิ่งที่คนที่จะมาพูดในรายการท่านผู้ชม เกิดด้วยตัวเองและเขาต้องการเรียกร้องความยุติธรรมเขาไม่ต้องการอะไรต้องการเคลียร์ตัวเองอย่างโปร่งใสชัดเจน
ครับ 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 ครับ
นะครับเหมือนเปรียบเสมือนแพะที่จะมาพบกับเราในช่วงที่สองที่สามเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับพักสักครู่ครับ
ครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบ